สวัสดีครับแม่ตุ๋ยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
กลับมาตามแม่ตุ๋ยเนาะ
หวัดดีโอลิฟ
ตามแล้วตามอีกเนาะก็บ่ฝันจักเที่ยแม่ตุ๋ยก็ได้นะครับ มีเด็กตามมั้งเฮาบอกกันเรื่องเด็กตามมีบางวันนี่
ก็ฝันนั่นเด้ฝันว่าอันเขาเอาปลาให้สองตัวเด้เที่ยวที่แรกเด้
โอ
จำได้บ่
้
ที่ฝันว่าแม่เย็นไปสอนน่ะเพิ่น
เต้
เลยไปเปิด เลยไปส่องเบิ่งในกุเพิ่น เห็นปลาหลายๆเพิ่นเลยจับให้สองตัวนั่นเด้เออลงไปจังหวัดเลย
ตัวใดเหรอเขาตีกันตัวใดเหรอแม่ตุ๋ยตอน
28นั่นจ้ะ
28 27วะ
จับปลาให้สองตัวก็28
เขาลง28หรือ27
จับเปิดเบิ่ง นั่นละฝันเที่ยวแรก
ฝันแรกเนาะ
ฝันว่าเพิ่นจับปลาให้สองตัว
อ๋อ มันเขาแก้ไม่ทำยังพอลี่เฮาเลือกเฮา
แก้อิหยัง
เฮาอย่าลืมเพิ่นลืมมัน27นำนะ28 28นะ
ฝันแตะก่อนๆหมู่พุ่นน่ะเนาะ
เออแต่ต้องงวดได้เนาะ ที่แม่ตุ้ยฝันว่าต้องงวดมา
มันสิเป็นอันนั้น
27 28แม่ตุ้ยฝันไหมมีบ่บัดเนี่ย
บ่ฝันเมื่อคืนนี่แหม
เด้
ฝันสั้นๆคือเก่าล่ะบ่ฝันยาวจักเที่ย
ฝันมันสั่นนี่หน่อยๆเลยว่าเด้อ
ฝันน้อยๆฝันยามใดบ่ได้ฝันหลาย
เลขแม่ตุ้ยมันดีบางนึงเด้พอลี่ เพิ่นสิฝันหนึ่งฝันเป็นตัวเลขฝันเห็นเฮียนคน แล้วก็ฝันเห็นตัวบุคคลจังซี่นะแล้วก็ฝันหน่อยๆฝันตีบ่ยากคือหมู่แหม
ฝันน้อยๆแล้วก็บ่ได้ตียากฝันแบบจั่งใด เมื่อคืนก็ฝันน้อยๆอีกคือเก่าน่ะ
เออนี่ล่ะข้อดีเป็นตุ้ยผู้ใดก็มักฝันเล่าแล้วฝัน บ่ได้ตียากคือหมู่ FC ผู้เพิ่นจอบก็จอบอยู่เด้อ พี่ FC ทางบึงกาฬเพิ่นจอบแม่ตุ้ยหยังเนี่ยแม่ตุ้ยนี่ฝันแม่นเพิ่นสิเว้าเลยเด้อ หาอยู่เพิ่นว่าผู้เพิ่นโอนเงินให้แม่ตุ้ยดีๆแหม
โอ้ยสิว่าอันคนสิว่าโอนเงิน
เออ
เว้ยย่องมันพญาลีเนี่ยจับตีปิงก็ได้
เด้อ <laughs> เออ
บ่ต้องเขียนดอกมันอยู่นี่แต่เอานั่นโซ่ดอก
เออ
มันจั่งสิแม่นอันเดียวกัน
42เนาะอายุ
อายุ42พ.ศ.เกิด17 2517 17พ.ศ.กับอายุ
เฮ้ย เว้าเลขกันแล้วพี่น้องท่านได้บอกฝันเนี่ยเอาแม่ตุ้ยว่าฝันว่างในลืมตัวละ
ฝันเห็นนั่น ฝันเห็นน้องชายแต่ว่าเพิ่นตายแล้วล่ะ ฝันเห็นในความฝันคล้ายๆว่าเพิ่นจักเพิ่นมาหยัง ก็เห็นคักๆนี่แหละแต่ว่าจำบ่ได้ว่ามาหยังเห็นว่าเพิ่นมาหานี่แหม เคยฝันแบบนี้มันออกก่อนนะมันออกพ.ศ.เกิดจำได้อยู่แต่ว่าเที่ยวนี้มันจักสิจั่งใด
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นมันออก
พ.ศ.
พศเกิดบ่
เคยฝันเห็นราน
เคยฝันเห็นนอนอยู่ในโลงใส่ชุดเต็มยศนอนสวยรวยอยู่ใส่ชุด ตำรวจเพิ่นนั่นล่ะ
มันออกตัวก็
มันออกพ.ศ.เกิดงวดนั้น
ออก
17
ถูกอยู่ 5,000 จำได้อยู่
17 งวดนั้นออก 17 เพิ่นได้เพิ่นซื้อถือนำ
โอ้ถึก
ถูก5,000ถูก 70 บาท
ตั้ง 5,000 พุ่นติ
ถูก 70บาทงวดนั้นจำ
แม่น
ปาดเนาะ
ได้อยู่ ฝันเห็นนอนอยู่ในโลงสวยรวยอยู่ใส่ชุดเต็มยศคัก
มันสิบ่17อีกตัวเด็กว่าซั่นมันเนี่ย
ๆใส่ชุดเต็มยศนอนสวยรวยอยู่แต่ว่า
บ่ 10บ่17ก็อายุเด้อว่ามีสองอย่างเท่านั้น
สองอย่างแค่นั้น ฝันเห็นใส่ชุดเต็มยศนอนสวยรวยอยู่ไหม
แต่ว่าก็สิมีฝันแรกเนาะแม่ตุ้ยเนาะที่แม่ตุ้ยฝันว่าได้
ในโลง เขาเอาปลาให้สองตัวนั้น
ปลาสองตัวเนาะเฮาก็ตี 28 27เนาะ28
ก็มีส่ำนั้นฝัน
27ฝันแรกเด้อนะครับ แล้วก็สิมีฝันล่าสุดนี่ล่ะฝันหน่อยๆคือเก่า ก็ถามดูอยู่แม่ตุ๋ยก็ว่าบ่ฝันบ่ฝัน งวดนี้ก็ฝันแล้วแต่ว่าเป็นฝันน้อยๆฝันแข็งๆฝันแล้วเคยถือ17ซ้ำนะครับเป็นน้องชายที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพิ่นมาหาซื้อติแม่ตุ๋ยงวดนี้
ฝันว่าเพิ่นมาหาจักมาหยังก็เห็นเพิ่นคักๆนั่นแหละ ฝันว่าเพิ่นมาเห็นคักๆเพิ่นเสียไปแล้วล่ะแต่หลายปี
อืม ครับ
เคยถูก17นี่ล่ะฝันเห็นนอนอยู่ในโลงใส่ชุดเต็มยศรวยๆอยู่
อืม
ชุดสีกะจีพะนะ
แต่ว่าไอ้สามตัวนี่ผมมักหา17ได้แม่ตุ๋ยงวดนี้
เออ
ขึ้นมักหาอยู่มักเลขขี้งวดนี้
นั่นเห็นบ่ 17ก็มักแต่
เออมักบ่มักหาเอาไอ้สามตัวมักหา
เอาหาใส่ติ
เอาหาใส่เพราะว่า มักเลขขี้แม่งวดนี้มั้ย
เออ
สิเป็น517หรือเป็น157ก็ได้ ให้ผมเพิ่มด้วยนะ ช่วงนี้ก็สงกรานต์เนาะ หาถ่ายคลิปก็ยากได้ไหมตุ้ยเพลงดังแล้ว
ในหม้องนี้ถ่ายได้อยู่นะมันอยู่นอกบ้านเนาะ
เออนี่เสียงยิ้มไม่อยู่
อันนี้มันอยู่ทุ่งนาแต่ว่าในบ้านมันเขาเปิดเพลง
ครับก็เอานะครับก็สรุปว่า
ฝันน้อยๆส่ำนั้นล่ะ
แม่ตุ้ยมีสองฝันเนาะในงวดนี้เนาะฝันแรกฝันได้ปลาสองตัวเป็นปลายังไงแม่ตุ้ย
คล้ายๆว่าเป็นปลาดุก
ปลาดุกเนาะ
จำได้ว่าเป็นปลาดุก
ก็ 28 27นะครับเนาะหรือเป็น88ก็ได้ บางคนมันก็ว่า88อยู่เด้นะครับ
เออ
คันนั้นไม่ดอก
ฝันว่าเขาเอาปลาให้สองตัวก็ว่าเป็นปลาดุกนี่ล่ะจำได้ว่าเป็นปลาดุก
คัน88 นำเนาะนะครับ แล้ววันนี้มีฝันล่าสุดเนี่ยแหละฝันในน้องไส้มาหานะครับ
ฝันว่าน้องชายที่เสียแล้วนี่
เคยถือ เคยออก17ในวันนั้นเนาะอายุคน42ปีก็ตามนี้เด้อนะครับหมอรวยกะ
เกิดพ.ศ. 17
ตามไปแล้วนะครับสำหรับฝันแม่ตุ้ยนะครับ ฝัน แขนๆเนาะฝันโค้งสุดท้ายเนาะนะครับ ก็ได้สองข้อฝันเป็นฝันแรกกับฝันล่าสุดนี่แหละนะครับ ฝันแรกเป็นให้28 27 88นะครับฝันล่าสุดน้องไส้ มาหานะครับแต่ว่าจำได้หน่อยๆซ้ำนี้เนาะแต่ว่าเคย
ฝันว่าน้องชายมาหาจำฝันสั้นๆ
ซ้ำนี่แหละ
<laughs> ฝันสั้นๆ
แต่ว่ามันเคยฝันในน้องไส้ในโลกนะมันออก17ออกพศเกิดนะครับอายุเรา42ปีนะครับ เกิดพศ2517นะครับก็เลยตัดสามตัวนั้นเป็น517นำเด้อนะครับงวดนี้ก็ให้โชคให้มานำแม่ตุ้ยเนาะ ฝันสั้นๆฝันแข็งๆฝันตีบ่ยากพี่น้อง42กับ17เนี่ยล่ะผู้ใดมักฝันแรกก็เล่นได้กัน28 27 88นะครับสำหรับแม่ตุ้ยในวันนี้ก็ให้โชคให้มานเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
เอาพวกน้ำแดงมันคือกัน
กล้อง
เอานั่นเบิ่ง
คือจังเป็นสีม่วงๆมันเป็นจั่งใด
เอานั่นเบิ่งมันจั่งแจ้ง
มันคือกันจังหน่อยนะ
โอ้อันนี้ชัดอยู่ว่ะ
ชัดแต่ตัวใหญ่น่ะ
นะครับก็ประมาณนี้ล่ะนะครับ
ดินสอเมจิ ฝัน
28 27ฝันแรกนะครับ
ฝันน้อยๆสั้นๆฝัน
อายุแล้วก็42ปีเกิดพศ2517นะครับอายุก็42เนาะ
12
แต่ว่าเคยถึงมานะ17 ถึงหลายบาทอยู่นะครับ
เคยฝันออก เคยฝันมันออก17นั่น
ก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันน้องแม่ตุ้ย
แต่ว่ามันก็สิคือเก่าบ่คือเก่าเราก็บ่รู้เนาะ ก็ซื้ออายุนำมีสองอย่างอายุกับพ.ศ.
แม่น
เท่านั้นล่ะเนาะ
ครับ
แค่นั้นตั่ว
เอาโอลีฟออกกล้องอยู่นี่เบิ่งกล้องเฮาได้แม่เป็นหยัง
<laughs> โอลีฟโอ้เอิ้นไปทั่วเนาะ
เอา
โอลีฟก็ว่าบ่ได้จ่อยปานนั้นเด้อหนัก50โลพู้นเด้อสั่งเบิ่ง
50 โลเด้อ
50อยู่แหมบ่จ่อยเด้
จัก
สั่งเบิ่ง
ลอง
แหล้ว
คนออกกำลังกายดีได้ไหมตุ้ย
มันเขียน
น้ำหนักหลายก็เป็นหยังบ่เห็นหม้องตรงเนาะ
มันตอนนั้นคือจ่อยซื่อแต่ว่ามันแน่นอยู่เด้50โลอยู่เด้
50โลเนาะ
บ่ได้จ่อยเด้50โลอยู่ เอิ้นโอลีฟจังได๋
ฝนตกแม่ตุ๋ยคือฟ้าวไปใส่ปุ๋ยเดี๋ยวหั่น
ใส่ปุ๋ยพอดีกับมันสวดๆมา หว่านแล้วก็มันตกมาพอดีเลย
เออ
พ่อใหญ่นี่บ่ได้หด
สำบายเลยเนาะ
มันเปียกย้อนบ่ เห็นบ่
บ่ดอก
บ่เปียกย้อนเด้เนาะ
บ่เปียกย้อนดอก
ได้หดอยู่เด้
ตกแฮงเด้ ตกคราวเดียวนะครับ
ปุ๋ยมันสิบ่ละลาย
โอ้ย มื้อนี้ไปเล่นสงกรานต์ ยานมันหนาวเด้อมื้อนี้
หนาวแล้วเนาะ
หนาว
หนาวเด้
ที่แรกว่าจะไป ไปย่อมส่วนเล่นสงกรานต์อะไรมา
ไปเล่นไส
สงกรานต์มันเข้าทักเทียนมัน
ไปเล่นไส
ทักเทียนเหรอ
เอ้ย พุ่นน่ะ แค่ละเปล่า
เออ เดี๋ยวเบิ่งอากาศนี่เนาะกันว่าแดดมันออกบ่
เพิ่นบ่นั่นติมื้อ
น้ำมันหนาว
ฮะ
มื้อนี้เขาเจ้าสิส่งโดดแม่น
จักแล้ว มันก็สิเมียมันส่งที่
เออ มื้อนี้วันที่ 14
เป็นจังได
เพิ่นสิขับไปเองติ หรือผู้ใดไป
ให้ผมพาไปนั่นล่ะ
พญายมเพิ่นขับรถท่านคล่องเลยเนาะ
มันก็ไอ้
บ่คล่อง
มันหลายมันก็อันตราย
เออ รถ
เป็นของบ่ได้เนาะ
ขับบ่คล่องดอก ผู้เฒ่าตาบ่ดี
เอิ้นแต่เฮาผู้เฒ่า ผู้เฒ่าสรงน้ำ ผู้เฒ่าก็สรงเฮาโลดเป็นหยัง
เอานะครับ
บ่สรงไผดอก ขี้คร้าน
ก็ถือว่างวดนี้ฝันดีดอกแม่ตุ๋ยเนาะนะครับ
ฝันสั้นๆ ส่ำนั้นน่ะ
ฝันเห็นน้องชายเสียชีวิตไปแล้วนี่ก็
แต่เก่าเพิ่นฝันนั่น เห็นน้องชายเพิ่นนี่ไปออกไอ้
มันออก พ.ศ.
พ.ศ. เกิด เพิ่นถืกเลขความเด้งวดนั้นก็ได้
เนาะ
เพิ่นซื้อ
ฝันเห็นน้องชายนอนอยู่ในโลงงวดนั้น แต่งตัวเต็มยศนอนสวยๆอยู่ มันออก พ.ศ. งวด
โอ้เนาะ ออก 17 เนาะ ก็น่าสนเด้อพ่อเนาะ
ฝันจ่อๆเนาะ ว่าบ่
น่าสนเด้อ 17 กับ 42 เนี่ย
มีสองตัว
มีสองตัวซ้ำนี่เด้อพี่น้องนะครับ เขียนตัวอื่นก็บ่แม่นหยังดอก
อายุกับ พ.ศ.
วงให้แล้วนะครับ เอาตามวงนี่ล่ะ ให้โชคให้หมานนำแม่ตุ๋ย ฝันโค้งสุดท้ายเด้อนะครับ พี่น้องเอฟซี เอานะครับ ผู้ใดติดตามแม่ตุ๋ย ผู้มัก
น้อยๆ แคนๆ แต่
ผู้ใดมักก็เบิ่งไว้ ติดตามไว้นะครับ สำหรับแนวทางความฝันแม่ตุ๋ยในงวดนี้นะครับ โชคๆ หมานๆ สุขสุขคนนะครับเด้อนะครับ 28 27 88 เป็นฝันแรกนะครับ ฝันล่าสุดนี่ 42 25 17 เป็น พ.ศ. เกิด แต่ตัดให้ 17 กับสามตัวเป็น 517 นะครับ ให้โชคให้หมานนำแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ ในงวดนี้ ตามนี้แหละครับ ผมให้โชคให้หมานกัน สุขสุขคนเด้อนะครับ ผู้ใดมักแม่ตุ๋ยฝันนี่ลองโดนๆ นี่ได้แล้วนะครับ สำหรับโค้งสุดท้ายเพิ่นให้โชคให้หมาน ฝันหน่อยๆ ฝันในแขน ฝันเป็นตัวเลย
มีผู้รออยู่ติ ว่าฝันก็ได้
โอ้ย พี่นอนทับบึงกาฬแล้วเพิ่นจอบแม่ตุ๋ยยังน่ะ
เพิ่นมัก เพิ่นว่าหลายเนาะ
เพิ่นว่าแม่ตุ๋ยแม่นนะครับ ก็แม่นอีหลีเหรอวะเนาะพอลี่เนาะ
แม่นอยู่
เพิ่นฝันบ่หลาย
ยอมรับเลยเรื่องแม่ตุ๋ยฝันนี่
เพิ่นฝันบ่หลายเนาะ ทั้งมันซื้อ
แล้วฝันเห็นเฮียนคน ฝันไปอาบน้ำ หรือฝันเห็นเปรตเนี่ย
ฝันเห็น
กับคนตายจังซี่ มักจะออก
แม่น
อีหลี
อันนี้ก็ฝันเห็นคนอีกแล้ว
แม่ตุ๋ยนี่จับจุดเลยเด้อ ผมจำบ่ยากเด้อ อาบน้ำแม่ตุ๋ยนี่ อาบน้ำสองแล้วก็เฮียนคน คนตายจังซี่ พวกอายุพวกจังซี่ ออกประจำ เอาสำหรับขอบคุณแม่ตุ๋ยหลายเด้อนะครับ แบ่งปันในทาง
ทางนะครับ โชคมันๆ เนาะวัน
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเนาะ หมอรวยปันโชค หมอรวยรวยทรัพย์นะครับ หมอรวยช่วยได้ เอาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันครับ สวัสดีครับ